สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย ที่นี่ค่ะทุกคนที่นี่ วัดเขารังสามัคคีธรรมนั่นเอง ปิ่นมาที่นี่ครั้งล่าสุดคือเดือนธันวาคม 2565 ค่ะทุกคน แล้วก็ปิ่นก็ทำคลิปไว้หมดแล้วนะคะ ทุกจุดเลยของวัดเขารังสามัคคีธรรม แล้วเหมือนเช่นเคยค่ะที่ปิ่นเคยบอกในคลิปนั้นไว้ว่าปกติปิ่นมาที่เนี่ยหลายครั้ง แต่ปิ่นจะมาที่นี่จุดเดียวค่ะทุกคน ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง หลังจากที่ปิ่นมา 6 เดือนทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันดับแรกก็คืออะไรรู้ไหม เครื่องรางของขลังแล้วก็ธูปเทียนที่ว่ากราบไหว้ค่ะ ปกติมันจะเป็นบล็อกเล็กๆค่ะ อยู่ข้างๆถนน ตอนนี้เขามาทำแบบโอ่อ่ามากเลยทุกคน เดี๋ยวปิ่นจะพาเข้าชม ปิ่นกำลังตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุดเลยทุกคน ทุกคนดูสิ เครื่องรางของขลังเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน ดูดิ ราคาชัดเจนนะคะ 699 399 499 เยอะมากเนี่ยที่ปิ่นสนใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม นาฬิกาสายมูอุ้ยตายแล้ว วันนี้ปิ่นต้องเสียทรัพย์แน่ทุกคน มีแววว่าอย่างนั้นค่ะ อันนี้คือแผ่นยันทองเหลืองค่ะ ใส่หลังโทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าตังค์บูชา 59 บาท อันนี้ก็เหมือนจะโดนค่ะทุกคน เยอะมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ ที่มาใหม่ นั่นก็คือพญาปุริศาสตร์ทุกคนรู้ไหมว่าท่านคือใคร เป็นหนึ่งในสี่มหาอมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท่านเป็นเทพผู้เฝ้าสมบัติ และควบคุมดูแลพูดผีปีศาจทั้งหลายค่ะ ท่านคอยจะกินผีปีศาจชั่วร้ายเป็นอาหาร ดังนั้นพวกผีปีศาจจะเกรงกลัวพญาปุริศาจมากค่ะ และผู้ใดบูชาจะมีความเจริญในลาภยศ มั่งคั่ง ร่ำรวย และรอดพ้นจากพูดผีปีศาจนั่นเอง แล้วอย่างอื่นก็มีให้เลือก เยอะแยะมากมายเลย ทุกคนเห็นไหม ธูปตัวเลขก็มีค่ะทุกคน 20 บาท แล้วก็ที่ปิ่นสนใจก็คือตัวนี้ แต่ว่าปิ่นคิดดูก่อนนะว่าปิ่นจะเอาอะไรดีค่ะทุกคน เอ๊ะ นาฬิกานั้นน่าสนมากเลยนะปิ่นว่าเอาตัวนั้นก่อนไหม อันอื่นค่อยมาสอยทีหลังไหมทุกคน โอ้ยดูดิมีอันนี้ด้วยค่ะ หางช้างค่ะ ปาดเป่าสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นพูดผีปีศาจหรือว่าคุณไสยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แหวนก็น่าสนทุกคนดูดิ 499 โอ้อันนี้ 699 ค่ะทุกคน เอาอะไรดี เอาอะไรดี 299 ก็น่าสนทุกคน 399 ตัวนี้ก็น่าสน อุ้ยหละลานตาไปหมด อันนี้ 199 ทุกคน 199 เอาอะไรดี แต่ปิ่นตัวอ้วนอะจัดตัวนี้ค่ะทุกคน เสร็จปิ่นเลยค่ะ ตัวนี้วางไม่ลงจริงๆค่ะ เอามาดูแล้วปิ่นสอยไปหนึ่งค่ะ มาต่อที่ภารกิจของปิ่นค่ะ ปิ่นจะมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ที่ปิ่นมาวันนี้ก็คือปิ่นฉลองคลิปในช่องปิ่นค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 500 ค่ะทุกคน สำหรับประวัติท้าวเวสสุวรรณนั้น ท่านเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ ในท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 อธิบดีแห่งอสูร ทำหน้าที่รักษาประจำทิศเหนือ ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาค่ะ เป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย วิญญาณร้าย และสิ่งอัปมงคลแก่มนุษย์ค่ะทุกคน อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ที่มีขุมทรัพย์มหาศาล บันดาลโชคลาภ ดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมามีอำนาจวาสนาค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจริญในลาภยศ และนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวผู้บูชานะคะ ท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อค่ะ จากหลายศาสนา เช่น ท้าวกุเวนในศาสนาพราหมณ์ของอินเดียค่ะ พระโพธิสัตว์ชัมภระในคติพุทธศาสนาแบบวัชรยานค่ะ และตันตระ มีรูปลักษณ์แตกต่างกันไปนะคะ แต่คนไทยมักจะคุ้นเคย จะเป็นรูปยักษ์ถือกระบองขนาดใหญ่ค่ะทุกคน แต่ข้างๆท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมทุกคนดูคลิปเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม มีอยู่ 3 องค์ด้วยกันค่ะ พระพุทธค่ะ พระราหูค่ะ พระยายมราชค่ะทุกคน สามารถกราบไหว้บูชาขอพรได้เหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะที่ปิ่นเคยบอกไว้ในคลิปนู้นนะคะ ว่าปิ่นจะมาแต่จุดนี้ ส่วนประทัดอะค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็ได้สมความปรารถนา ก็สามารถมาจุดประทัดตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ แต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะทุกคน เขากำหนดเวลาค่ะ ให้จุดประทัดได้เฉพาะเวลาเท่าไหร่มาดูป้ายพร้อมกันค่ะทุกคน ไม่ให้จุดพร่ำเพรื่อนะนี่ค่ะ จุดประทัดเวลา 18.00 ถึง 19.00 น.เท่านั้นค่ะ หากทุกคนไม่สะดวกฝากไว้ค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จุดให้ นี่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกคนเห็นไหมที่ปูนอยู่บล็อกเล็กๆเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เครื่องรางของขลังเขาจะอยู่บล็อกนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นโออามาก น่าสนใจหลายอันเลย แล้วพอบล็อกตรงนี้ไม่มีทำให้ลานตรงนี้กว้างขวางหมดเลยทุกคนเห็นไหม ดูแบบโอ้เจริญหูเจริญตา แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ คาเฟ่คือร้านกาแฟค่ะ ทุกคนสามารถมานั่งทานได้นะ แต่ปิ่นไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ โอเคไหมทุกคน วันนี้ปิ่นจะมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณค่ะ มอบพรให้ปิ่นด้วยนะ วันนี้คือ ปิ่นทำคลิปในช่องครบ 500 คลิปแล้วค่ะ แล้วก็คลิปที่ 500 ก็คือเป็นคลิปของท้าวเวสสุวรรณค่ะทุกคน โอเคนะ บ๊ายบาย